สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad Pro 9.7 นิ้วนะครับ iPad Pro 9.7 นิ้ว เป็นตัว cellular นะครับ หรือตัวใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 128 GB นะครับผม ก่อนรับชมคลิปนะครับ ยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ดูเครื่องกันเลยเนาะ นะฮะ สวยๆเลยนะครับ แทบจะไม่มีตำหนินะครับตัวนี้ สวยมากๆเลยนะครับ พร้อมใช้สุดๆนะฮะตัวนี้ เสียงดีเลยนะฮะ เสียงดี ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีครับโหเสียงนี่แบบ กระหึ่มอ่ะ ผมเอง <laughs> ผมยังชอบเลย <laughs> สวยดีฮะ สวยดี โอเคนะฮะ ก็ดูข้างหลังก่อนข้างหลัง นี่ฮะ กล้องยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ตาแอปเปิลครับ โอ้โห เป็นไงฮะ สวยๆเนาะ นี่นะครับiPad Pro นะครับ 9.7 นิ้วนะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุ 128 GB นะครับ เป็นตัวใส่ซิมได้นะครับ เป็นตัว cellular นั่นเองนะครับ โอเค มาฟังเสียงกันเนาะ นี่ฮะ อันนี้เสียงด้านล่างเนาะ เสียงด้านบน โอ้โห เสียงกังวานมากครับ เสียงใสมากเลย อันนี้หน้าจอเนาะ ความสว่างก็ปรับได้ปกตินะครับ นะ โทนก็ปรับได้ปกตินะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะฮะ สภาพสวยๆเลย โอเคนะครับ มาดูกันถึงเรื่องทางการถ่ายภาพดูกันเนาะ นี่ฮะ มาถึงเรื่องการถ่ายภาพดีกว่าครับ โอเค นี่นะฮะ อันนี้ภาพที่ถ่ายได้นะฮะ ก็ ทำได้ดีครับ ทำได้ดีมากเลย ชัดสวยใสเลยนะฮะ ปกติเลยนะครับ อันนี้มาดูกล้องหน้าดีกว่าเนาะ อันนี้ภาพกับกล้องหน้านะฮะ ภาพจากกล้องหน้ายังทำงานได้ปกตินะครับ สวยๆเลยนะครับ หน้าจอนี่แบบสวยๆเลยอะ่ะ ผมก็ยังชอบเลยนะตัวนี้ แหม มันน่าใช้อะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับเจ้าตัว iPad Pro 9.7 นิ้วนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีเดิมๆเขาเลยครับ สายชาร์จเดิมๆเขานะครับ แล้วก็หัวชาร์จเดิมๆของเขาเลยนะครับผม อุปกรณ์ครบกล่องเนาะ คู่มือมีหมดนะครับ คู่มือก็มีให้ครบเลยนะครับผม โอเคนะฮะ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ แอดเฟซ แอดไลน์สอบถามได้นะครับ หรือไม่สะดวกแอดมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องสเปคนะครับ แล้วก็ราคานะครับ จะลงไว้ที่หน้าเพจนะครับผม ให้อย่างครบถ้วนเลยเนาะ โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงสนใจก็ทักมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ